สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นมีหูฟังจากทางค่ายงูเขียวเรา Razer มาให้ชมกันนะครับผมนั่นคือ Razer Kraken Pro สีดำนะครับผม Kraken Pro นี่ก็จะมีสีเขียวสีดำแล้วก็มี Kraken ธรรมดา อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของทาง Kraken Pro สีดำนะฮะ Razer เนี่ยขึ้นชื่อด้วย ขึ้นชื่อในเรื่องการทำแพ็กเกจนะครับผมแพ็กเกจค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ข้างๆกล่องก็บอกไว้ว่า ใช้กับคอมได้ใช้กับพวก mobile device ได้หมดเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสเปคเป็นหลายภาษานะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราดูเจ้าตัว Razer Kraken กัน Kraken Pro สีดำ เนื่องจากมันไม่มีไฟส่องแสงอะไรนะ พี่แว่นขออนุญาตดึงออกก่อน ที่ให้มา ในแพ็กเกจฮะสำคัญเลยก็จะเป็นสายที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ PC นะครับ อันนี้อยากให้คีย์ลอสซูมดูนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เชื่อมต่อกับ PC ซึ่งมันจะมีสีเขียวกับสีชมพูสีอันนี้แหละมันเป็นไมค์อันนี้เป็นหูฟังนะ แล้วก็ออกมาเป็นยาวๆ ออกมาเป็นตัวนี้เพื่อเชื่อมกับ Kraken Pro เพราะว่า สายของ Kraken Pro เป็น3บั้งครับ นั่นหมายความว่า3บั้งเนี้ยคือมันต้องมีไมค์ในตัว นะฮะ สามารถใช้กับพวก Mobile Device พวก iPhone iPad สมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ได้หมดแท็บเล็ตนะครับผมเสียบเข้าไป คือถ้าไม่มีสายนี้ อันนี้คือเงิบเลยนะ <laughs> ไม่มีสายนี้หรือว่าสายนี้หายเนี่ยจะใช้กับ PC ไม่ได้เลย หมายถึงอาจจะใช้ได้เฉพาะฟังเสียง แต่ใช้ไมค์กับ PC ไม่ได้นะครับ ต้องเก็บรักษาให้ดีนะพอเสียบไปปุ๊บมันก็ติ้งต่างว่ามี2เส้นละ อันนี้แยกกันสำหรับ PC ส่วนถ้าสำหรับ Mobile Device อันนี้อันเดียวเอาอยู่นะฮะ สายของ Kraken Pro ขยำขยำดูนะฮะ มันก็จะเด้งนะเดี๋ยวนี้หูฟังนะฮะเขาจะทำสายแบบนี้กันหมด พี่แว่นก็ไม่รู้หรอกศัพท์มันเรียกว่าอะไร แต่มันรู้สึกว่ามันเด้งอ่ะ พอขยำขยำปุ๊บเนี้ย มันจะไม่พันกัน เห็นไหม นี่ประมาณนั้น มาดูเจ้าตัว Kraken Pro สีดำกัน นะฮะ หน้าตาก็จะออกแนว two-tone ดำเขียว พี่แว่นเห็นแว็บแรกนี่ค่อนข้างถูกใจเลยนะฮะ ออกแนวแบบดุหน่อยนะฮะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับผม ไมค์อยู่ไหนวะ อยู่นี่ <laughs> นี่ไมค์อยู่นี่ฮะ ดึงออกมาก้านเลยเป็นสีเขียวนะ มีตัด two-tone ด้วย สวยงามนะครับ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ดำเขียว ส่วนไอตัวปรับไอตัว ที่ครอบหัวก็จะมีขีดบอกชัดเจนว่าปรับไปขีดไหน แต่ให้ตายยังไงอ่ะ คนเขาไม่ดูหรอก เฮ้ย ปรับซ้าย3ขีด ขวา3ขีด ไม่มี ท้ายสุดใส่แล้วก็ดึงลงเลยนะฮะ ก็จะเป็นแบบนั้น ที่น่าสนใจเจ้าตัว Kraken Pro นะฮะ เจ้าตัวครอบหู มัน flexible มาก มันสามารถปรับตามรูปหน้าคนตามแก้มของเราได้คือมันไม่ fix นั่นเอง แล้ววัสดุที่เป็นหนังตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างนิ่ม นี่ฮะ นิ่มเลย นั่นหมายความว่า มันพี่แว่นเดานะ มันต้องตัดเสียงรบกวนบ้าง แต่อาจจะไม่เยอะแต่ก็ต้องตัดบ้างเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นหนังแบบนิ่มเลยนี่ฮะ พอพี่แว่นบีบนะ พอปล่อยปุ๊บ มันค่อยๆคลายตัวเลย นั่นแสดงถึงความนิ่มนะฮะ หูฟังก็พับได้ นี่ อารมณ์อย่างนี้ก็พับได้หมดนะฮะ ตรงครอบหัวข้างบนก็จะเป็นโลโก้ Razer ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวพี่แว่นใส่ให้ดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ นี่ หูอื้อเลย หูอื้อนี่หมายความว่ามันก็ตัดเสียงภายนอกได้ ถ้าให้เดานะ ก็จะประมาณสัก 10-20% เนาะ ประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนะ ด้วยความรู้สึกล้วนๆ นี่ฮะ สีดำ ย้ำว่าไม่มีไฟนะฮะ ไม่มีไฟ คือเสียบปุ๊บก็ใช้ได้เลย จะไม่มีแสงไม่มีสีให้เราดู รอกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์กัน ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับผม นี่คือเสียงไมโครโฟนจากเจ้าตัว Kraken Pro Black นะครับผม พี่แว่นเสียบเข้ากับ Sound on Board ของ Realtek แล้วก็ปรับไมค์ boost ที่ 10% นะครับผม ที่ 10 เดซิเบลนะครับขออภัย เสียงซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่คือเสียงสดๆเลยนะฮะ อัดเข้าโปรแกรม Sony Vegas เลยนะครับผม นี่ครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 3 4 เป็นยังไงบ้างครับผมเสียงไมค์นะฮะผม ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง character เสียงคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะฮะ เจ้าตัวนี้มันก็คล้ายๆกับเจ้าตัว Kraken ธรรมดานะฮะ จะหนักเบส ถ้าให้พี่แว่นบอก character มันเป็นประมาณไหนก็คงเป็นกลางแล้วก็เบส เบสก็ค่อนข้างตึบเลยนะผม ใครที่ชอบเบสเนี่ยน่าจะชอบเลยแหละครับผม เพราะว่าหลังๆมาหูฟังของทาง Razer เขาจะเน้นแนวนี้หมดเลยนะฮะ คือแบบใส่ปุ๊บตึบทันทีฟังเพลงดูหนังเล่นเกมเนี่ยก็จะได้เสียงที่แนวออกกลางเบสเลยนะครับผม และที่สำคัญจุดขายของตัว Kraken Pro คงหนีไม่พ้นการที่เป็น mobility สามารถเคลื่อนที่แบบใช้กับพวก device อะไรต่างๆได้เยอะ PC นี่แน่นอนใช้ได้อยู่แล้วด้วยอะแดปเตอร์ที่ให้มานะฮะ ส่วนไอ้สายแจ็คเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับสมาร์ทโฟน iOS Android Windows Phone อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบพวก เสียบสดๆกับ PC ก็ได้ แต่ก็จะใช้ไมค์ไม่ได้อย่างที่แว่นบอกในต้นคลิปนะครับผม แล้วก็การสวมใส่เนี่ย สวมใส่ไม่รู้สึกไม่หนีบนะผมไม่หนีบเลยนะใส่สบาย แล้วก็ตัดเสียงภายนอกได้ อย่างที่กะไว้ก็ประมาณ 10% อะไรประมาณนั้น 15% นะครับผม ถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้าง สวยงามด้วยหน้าตาที่แบบคนที่ไม่ชอบความฉูดฉาดสักเท่าไหร่นะ บางคน Kraken ตัวเก่าอาจจะสีเขียวนี่อาจจะฉูดฉาดไปนิดหน่อยสำหรับบางคนนะครับผม ก็พอออกตัวดำมาก็น่า จะอุดช่องโหว่ตรงนี้ได้ว่าถ้าคนไม่ชอบฉูดฉาดนี่มาเจอสีนี้ไปก็ถือว่าออกแนวเรียบหรูดุนะครับผม ใครที่สนใจเจ้าตัวหูฟัง Kraken Pro สีดำตัวนี้ครับผม ตอนนี้ทาง ARC นะครับผม เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย แล้วก็มีจำหน่ายตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะครับผม โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ออกไป กันไหม หากเธออยากรู้แค่ลองเปิดใจ เธอ